ที่มาของเงาะโรงเรียน ได้ยินเสียงรถประกาศเงาะโรงเรียนมาแล้วครับ เงาะโรงเรียนหวานร่อนกรอบอร่อยมากันสดๆใหม่ๆจากนาสาร จึงสงสัยว่าทำไมถึงชื่อนี้ วันนี้เรามาดูต้นกำเนิดเงาะโรงเรียนกันดีกว่า ภาพโรงเรียนนาสารหลังแรกที่ทำการเหมืองแร่เก่าของนายเคหว่อง ต้นไม้ด้านขวาคือต้นเงาะโรงเรียนต้นแรก ส่วนบุคคลในภาพคือคณะครูและนักเรียนบ้านนาสารในสมัยนั้นถ่ายเมื่อ พ ศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เงาะโรงเรียนหรือเงาะพันธุ์โรงเรียน เป็นเงาะพันธุ์ดีที่สุดในประเทศไทย และเป็นเงาะพันธุ์ดีที่สุดในโลก เท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน เงาะโรงเรียน มีชื่อมาจากสถานที่ต้นกำเนิดเงาะ คือ โรงเรียนนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เงาะต้นแม่พันธุ์มีเพียงต้นเดียว ปลูกด้วยเมล็ดเมื่อ พ ศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ผู้ปลูกเงาะต้นแม่พันธุ์นี้เป็นชาวจีนสัญชาติมาเลเซีย ชื่อนายเคหว่อง มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ปีนัง ประเทศมาเลเซีย เข้ามาทำเหมืองแร่ดีบุกที่หมู่บ้านเมืองแกตะ ตำบลนาสาร อำเภอนาสาร ตั้งอยู่บนฝั่งคลองฉวาง ตรงข้ามกับที่ตั้งของโรงเรียนนาสารในปัจจุบัน นายเคหว่องได้ซื้อที่ดินริมทางรถไฟ ด้านทิศตะวันตกจำนวน สิบแปด ไร่ จึงสร้างบ้านพักของตนและนำเมล็ดพันธุ์เงาะจากปีนังมาปลูกทางทิศเหนือของบ้าน ทั้งสิ้น สี่ ต้น ขณะนี้เงาะพันธุ์นี้ที่เมืองปีนังได้สูญพันธุ์แล้ว แต่มีเพียงต้นที่สองเท่านั้นที่มีลักษณะพิเศษ เมื่อสุกแล้วรสชาติหวานหอม เนื้อกรอบ เปลือกบาง เงาะต้นนี้ก็คือเงาะพันธุ์โรงเรียน พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อนายเคหว่องเลิกกิจการเหมืองแร่ กลับเมืองปีนัง ได้ขายที่ดินผืนนี้พร้อมบ้านพัก แก่กระทรวงธรรมาธิการ ทางราชการจึงปรับปรุงให้เป็นอาคารเรียน และย้ายโรงเรียนนาสารจากวัดนาสารมาอยู่ที่อาคารแห่งนี้ เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่เงาะพันธุ์โรงเรียนก็ไม่ได้แพร่หลาย เนื่องจากการส่งเสริมด้านการเกษตรไม่ดีพอ และทางโรงเรียนสงวนพันธุ์ไว้ไม่ให้แพร่หลาย ในระหว่าง พ ศ สองพันห้า ร้อยแปดสิบเก้า มีผู้ตอนกิ่งไปขยายพันธุ์ได้เพียง สามถึงสี่ รายเท่านั้น สาเหตุที่สงวนพันธุ์น่าจะเนื่องจากว่ากลัวต้นแม่พันธุ์จะตาย ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นายคำแหง วิชัยดิษฐ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านนาสาร และพิจารณาแล้วว่าเงาะต้นนี้เป็นเงาะพันธุ์ดี ควรให้มีการขยายพันธุ์อย่างแพร่หลาย จึงอนุญาตให้คนทั่วไปตอนกิ่งพันธุ์ได้ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชัช อุตตมางกูร ผู้นำชาวสวนเงาะ ได้ทูลเกล้าถวายผลเงาะโรงเรียนและขอพระราชทานชื่อพันธุ์นี้เสียใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า ชื่อเงาะโรงเรียนดีอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเงาะพันธุ์นี้จึงได้ชื่อว่าเงาะโรงเรียนอย่างเป็นทางการ อนึ่ง เพื่อความเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้มีการจัดงานวันเงาะโรงเรียนขึ้นเป็นประจำช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปี